สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Happy Valentine Day นะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดามมีอาหารมาเสิร์ฟนะคะ วันนี้มากินข้าวกับมาดามไหม มาดามชอบกินขนมจีน ข้าวปุ้นภาคอีสานของเรา วันนี้มาดามทำขนมจีนน้ำยาป่ากุ้งสดนะคะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่มากเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากๆเลยอะ่ะ เห็นไหมเห็นไหม กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ กุ้งสดนะ มาทานกับมาดามไหมเห็นไหมคะเนี่ยกุ้งสดเต็มเลยอ่ะ อืม เห็นไหมคะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆค่ะ เป็นขนมจีนน้ำยาป่านะคะ ลองทำดู ขนมจีนน้ำยาป่ากุ้งสดมาดามยังไม่เคยทำ นี่เพื่อนๆมากินกับมาดามสิคะ น่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ตักก่อน ตักน้ำยาก่อน อร่อยเวอร์วังอลังการ มาดามน้ำหนักลดไปหกโลนะคะเพื่อนๆ ดูผอมไหม ดูผอมแล้วดูสวยไหมคะ วาเลนไทน์ปีนี้เพื่อนๆกินข้าวกับใครคะ นี่ มาค่ะ เดี๋ยวมาดามจะให้ดูหน้าตา น่ากินมากพ่อแม่พี่น้องแห่งประเทศไทย กุ้งสดๆ เห็นไหมคะ ขนมจีนน้ำยาป่ากุ้งสด มาดามชอบกินขนมจีนที่สุดเลย ลองดู จะอร่อยแค่ไหน เห็นไหม เส้นขนมจีนยาวมาก กินคนเดียวไม่ต้องห่วงสวยค่ะ ขนาดกินกับคุณพ่อสุดหล่อยังไม่ห่วงสวยเลยนะคะ วันนี้ใครได้ดอกไม้วาเลนไทน์แล้วบ้าง ใครได้กุหลาบ กุหลาบแดง เก้าสิบเก้า ดอกแล้วบ้างคะ มาดาม มาดามได้ดอกเดียว ดอกเดียวจริงๆจริงๆขนมจีนน้ำยาป่าเนี่ย ทำเมื่อไหร่ก็ไม่มีเบื่อนะคะ กินได้ทุกๆวัน ร่างกายต้องการปลาร้ากุ้ง กุ้งสดๆ วันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างอ่ะ อย่าลืมนะคะ Social Distancing สวมหน้ากากด้วยนะคะ กินร้อนช้อนกู ล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ หอมมาก วันวาเลนไทน์ปีนี้ก็จะไม่หวือหวา เพราะทุกๆคน ติดโควิด ดอกกุหลาบ เก้าสิบเก้า ดอกก็คงไม่ได้ เพราะเศรษฐกิจโควิดมันบังคับ ให้เราเก็บเงิน มากินซื้อข้าวกินค่ะ ไม่ได้ให้ซื้อดอกกุหลาบให้แฟน แต่ มาดาม Happy Valentine คุณพ่อตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วคุณพ่อสุดหล่อก็ Happy Valentine มาดามแต่เช้าเหมือนกันค่ะ บอกเลย ได้ดอกกุหลาบค่ะ แต่ได้ดอกเดียว ดอกเดียวจริงๆ กินขนมจีนปาดน้ำตาไปค่ะเพื่อนๆ กินขนมจีนน้ำยาป่าปาดน้ำตาไปค่ะ อืม อร่อยเวอร์วัง